โรงเรียนเกษตรกรเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ซึ่งมีเกษตรกรเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ โดยมีเจ้าหน้าที่นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร เป็นพี่เลี้ยงในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้เกษตรกรได้คิด วิเคราะห์ ประมวลผล แก้ปัญหา และแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากการปฏิบัติจริงของกิจกรรมการผลิต โดยใช้หลักการการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานหรือ ไอ พี เอ็ม ที่ทำให้เกษตรกรสามารถเลือกวิธีการจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเอง เป็นการเปลี่ยนเกษตรกรให้ยอมรับวิธีการและเทคโนโลยีด้วยตนเอง พื้นที่ตำบลสิงหนาท อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีทรัพยากรที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำ แม่น้ำ และคลองชลประทาน มีการปลูกพืชหลากหลายชนิด พืชหลักคือข้าว รองลงมาเป็นพืชผัก ไม้ผล และทำเกษตรแบบผสมผสาน ทำให้เกษตรกรทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี โดยเกษตรกรมีการใช้ปุ๋ยเคมีเป็นหลัก และการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเป็นอันดับแรก จึงทำให้มีต้นทุนการผลิตที่สูง โดยมีกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกผักพื้นบ้าน ที่มีการยอมรับการใช้สารชีวภัณฑ์ในการควบคุมและกำจัดศัตรูพืช จึงได้มีการจัดตั้งเป็นโรงเรียนเกษตรกรผัก บ้านหลุมทองหลาง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ห้า ตำบลสิงหนาท อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเป็นกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกผักพื้นบ้าน พืชหลักได้แก่ผักบุ้งจีน ส่วนโหระพา กระเพรา มะเขือ พริก เป็นพืชรอง เป็นผลผลิตที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี และส่งผลผลิตออกจำหน่ายต่างประเทศ โดยเกษตรกรมีอาชีพปลูกผักมาไม่น้อยกว่า สามสิบ ปี มีประเด็นด้านการอารักขาพืชที่เกษตรกรต้องการเรียนรู้ร่วมกันได้แก่ หนึ่ง การบริหารจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานหรือ ไอ พี เอ็ม สอง การสำรวจและวิเคราะห์ระบบนิเวศ สาม การใช้สารชีวภัณฑ์ในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช สี่ การใช้สารเคมีอย่างถูกวิธี ห้า การเพิ่มธาตุอาหารรองแก่พืช ส่วนประเด็นการเรียนรู้ศึกษาทดสอบและพิสูจน์ทราบจากแปลงพิสูจน์ทราบได้แก่ การทดสอบการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา ป้องกันกำจัดโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา สิ่งที่เกษตรกรได้เรียนรู้จากโรงเรียนเกษตรกร ได้แก่ หนึ่ง ได้เรียนรู้การจัดการศัตรูพืชแบบวิธีผสมผสานหรือ ไอ พี เอ็ม ที่สามารถลดการใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช สอง การฝึกสำรวจ จำแนก วิเคราะห์ศัตรูพืชและศัตรูธรรมชาติ และระบบนิเวศภายในแปลง พร้อมหาวิธีการป้องกันกำจัดอย่างถูกวิธี สาม ได้รับความรู้เกี่ยวกับการสำรวจและวิเคราะห์ระบบนิเวศ การจัดทำปฏิทินการปลูกผัก โรคและแมลงศัตรูผักที่สำคัญ การใช้สารชีวภัณฑ์ในการควบคุมศัตรูพืช การผลิตขยายสารชีวภัณฑ์ การใช้สารเคมีอย่างถูกวิธี การจำแนกโรคพืชและแมลงศัตรูพืช การผลิตสารสกัดสะเดา การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ การผลิตน้ำหมัก โดยเกษตรกรฝึกปฏิบัติร่วมกันและนำกลับไปใช้ในแปลงของตนเอง
วันอะไรบ้าง
โอเค ครับหลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ย เราก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแรกเลยคือลดการใช้สารเคมีที่เราเห็นได้ชัด เพราะว่าเราเราเราสามารถเข้าใจและรู้ว่าจะใช้ช่วงระยะไหนที่มันเกิดประโยชน์และเห็นผล ก็อย่างที่ว่าเนี่ยอย่างปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเนี่ย ที่ผ่านมาเราก็ทำปุ๋ยอินทรีย์กันเยอะนะ แต่ก็ทำแบบผูกพักรักจำหรือทำแบบเข้าใจมา แต่พอเรามาทำปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเนี่ย อย่างที่เห็นเนี่ยผักก็จะโตสวยงามดี ก็ลดการใช้ปุ๋ยไปได้เยอะมาก